มาครับท่านผู้ชมเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับสำหรับ Toyota Commuter เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นรถหน่วยงานนะครับครบสัญญาเช่าคันนี้แต่ง VIP มาให้เสร็จสรรพพร้อมใช้เสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะคันนี้นะให้มาครบครบจบๆนะฮะทั้งภายในเบาะหนังนะครับทั้งจอ Android กล้องถอยทีวีจอกลางนะฮะเบาะมิกกี้เมาส์นะครับ แอร์ไมโครวัตนะฮะหลังคาบุมาให้เต็มคันเต็มลำแล้วนะฮะไฟ warm light ไฟดาวไลน์มีให้ครบเสร็จสรรพพร้อมใช้พร้อมทำเงินทำงานใครสนใจติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบครับผม สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยดิ่งเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีรถตู้ VIP มาแนะนำหนึ่งคันนะครับแต่เป็นรถครบสัญญาเช่านะครับลูกค้าและคันนี้เป็นตัวหน้าสั้นหลังคาสูงนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซล ปี สิบเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับแต่แต่ง V มาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะและคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยพร้อมใช้น่าใช้มากนะครับมีอยู่คันเดียวนะครับสนนราคาพิเศษด้วยนะครับคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาว แปดหมื่น ผ่อน หมื่นสามพัน นิดๆใครสนใจติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดตัวรถรอบคันนะรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างที่แจ้งนะครับลูกค้ารถเขาเป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมไม่พอเขาเข้าเช็คระยะ service ศูนย์ตลอดนะฮะอายุรถเนี่ยยืดอายุการใช้งานได้ยาวได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะ แล้วมี option ฟังก์ชันแต่ตกแต่งมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะอ่ะ โคมไฟหน้านะครับสวยๆใสๆแท้ๆเดิมๆนะฮะไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะฮะรถไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันนะครับรับประกันได้เลยว่าสวยใสบางเดิมนะกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวาเนี่ยแท้เดิมนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับลูกค้านะนี่เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดของตัวรถนะว่าวิธีสังเกตว่ารถเดิมเป็นยังไงนะฮะมาเริ่มกันที่น็อตฝากระโปรงนะนี่ฮะร่องรอยการไขเนี่ยมันจะไม่มีนะ นี่ฮะรถไม่โดนชนโดนแปะมานะฮะน็อตแก้มนะฮะไม่เคยถอดเนาะนะครับเพราะว่าถ้าจะถอดเนี่ยทำฝาทำสีฝากระโปรงเขาต้องไขตรงนี้ด้วยนะมันก็ต้องต้องเห็นรอยนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะฮะซีลทางมะพร้าวเดิมๆคนละสีกับตัวรถนะฮะวิธีดูสังเกตโคมไฟหน้าแท้เดิมก็จะมี ยี่ห้อซัพพลายเออร์นะฮะจะเป็นไทโคอิโตะนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วจุดสังเกตต่อไปนะลูกค้านี่ mark คิว ซี แต้มสีนะครับอยู่ครบอยู่เดิมนะทุกจุดทุกตำแหน่งครับลูกค้าเนี่ยมันไม่มีบิดไม่มีขยับเลยนะฮะมันไม่ไม่มีขยับนะน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะเห็นไหมเนี่ยมันจะตรง mark หมดเลยนะฮะ เขาจะเป็นการ คิว ซี จากโรงงานนะฮะนี่ฮะสติ๊กเกอร์มอกเดิมโรงงานก็ยังอยู่นะฮะ มาดูทั้งทั้งซ้ายและขวานะครับ หัวน็อตใสๆอย่างนี้นะฮะ ไม่มีร่องรอยการไขนะซีลเดิมนะฮะเนี่ยฮะก็ดูสังเกตไล่ไปเรื่อยนะฮะเนี่ยฮะหน้าผมรับประกันเลยไม่มีโดนชนไม่โดนแปะมาแน่นอนนะฮะและอีกจุดหนึ่งนะจุดสังเกตนะฮะนี่ รถไม่เคยโดนชนนะฮะกระจกเขาจะแท้เดิมนะฮะจะมีโลโก้ของ Toyota ประทับตาอยู่นะฮะนี่เป็นจุดสังเกตนะอ่ะไปต่อไปนะผิวพรรณด้านด้านข้างนะให้ดูโดยรวมก่อนนะฮะนี่รถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเต็มร้อยนะเรื่องความสะอาดจะมีฝุ่นมีอ่ารอยขี้ดินอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมสปาให้ไม่ต้องกังวลนะฮะได้ดูว่าผิวพรรณเดิมๆนะฮะเอามาดูช่วงล่างกันหน่อยดีกว่านะด้านนอกเนี่ยนะเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เสร็จสรรพด้วยนะลูกค้าคุ้มโคตรคุ้มเลยแหละนะฮะแล้วยางเนี่ยฮะได้เป็น Bridgestone นะได้เป็นปลายปียี่สิบสามนะลูกค้านะสัปดาห์ที่สี่สิบแปดนะใช้งานยาวๆเลยเพราะว่าดอกยางเนี่ยยังหนาลึกๆอย่างนี้นะไม่พอลูกค้าคันนี้นะครับช่วงล่างนะนอกจากจะไม่มีสนิมแล้วเนี่ยเขาพ่นกันสนิมมาให้เต็มคันนะโอ้โหนะสภาพสวยใสบางเดิมไม่พอนะฮะเห็นไหมฮะร่องรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะคัดทรงคัดซีนะฮะ หมุดพลาสติกนะรูน็อตต่างๆนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะไม่มีร่องรอยการเคาะนะครับอ่ะมาดูที่ด้านในของตัวรถนะ ให้ชมก่อนนี่ กระจกแท้เดิมนะฮะได้ผ้าม่านมารอบคันม่านเดี๋ยวผมถอดซักให้นะฮะนี่ประตูแผงใสๆสวยๆอย่างนี้นะฮะไม่ตกไม่หล่นไม่มีสนิมนะฮะ นี่ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเทาดำนะลูกค้านะครับนี่ฮะมาดูจุดต่อไปนะฮะก็จะเป็นด้านข้างนะนี่ฮะจะมีเม็ดอาร์คตรงนี้สองเม็ดนะด้านข้างอีกหนึ่งเม็ดหนึ่งจุดนะแล้วก็ต้องมีสติกเกอร์ใสนะเป็นสติกเกอร์กันกระแทกนะฮะนะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะลูกค้านะต้องเป็นสติกเกอร์ใสนะฮะอ่ะ ไปมารับชมภายในห้องโดยสารดีกว่าผมบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะฮะ ภายในนะฮะห้องโดยสารเปิดมานี่ก็ร้องว้าวแล้วนะเพราะว่าเขาจัดเป็น เบาะหนังไม่พอเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะนี่ฮะไม่มีหัวหมอนเนาะแต่มีพนักเท้าแขนให้นะเบาะฟูฟูตึงๆทุกที่นั่งนะครับ จัดเรียงเบาะแบบสาม สาม สองนะภายในเนี่ยก็จะเป็นแปดที่นั่งนะฮะด้านข้างเนี่ยบุ หนังมาให้เสร็จสรรพนะรวมทั้งหลังคานะฮะไฟ warm light ไฟดาวไลน์มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะนะครับนี่นะเป็นแอร์ไมโครบัสนะลูกค้านะฮะไม่พอนะนี่มาทีวีจอกลางนะฮะชุดลำโพงเครื่องเสียงนะฮะมีให้ครบเสร็จสรรพนะ entertain ระหว่างเดินทางได้เลยนะฮะดูหนังฟังเพลงคาราโอเกะได้หมดนะฮะนี่ฮะมินิบาร์ก็มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะนี่นะครับทีวีมีสวิตช์ควบคุมนะพับได้นะฮะนะไม่ได้ห้อยอย่างนี้นะฮะมินิบาร์นะครับก็มีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะผืนปูมาให้สะอาดสะอ้านนะตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยฮะสไลด์ได้นะลูกค้านะฮะนี่ฮะเป็นรางสไลด์เนาะนะฮะใช้ง่ายๆนะครับ นี่รางสไลด์นะฮะ เพิ่มพื้นที่นะขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะฮะ ใช้งานง่ายนะอยากให้ได้ใช้จริงๆนะยังไม่จบนะยังมีไฮไลท์มีของดีอีกผมบอกเลยใครได้ไปคันนี้ไปนะ ใช้คำว่าโคตรละ คุ้มคุ้มคุ้มนะฮะ บอกได้เลยพร้อมใช้แน่นอนนะฮะอ่ะดูโครงสร้างกันอีกนิดนึงนะเริ่มจากด้านล่างนะฮะนี่เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่อยู่เลยนะ สองเม็ด ด้านข้างก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ใสสติ๊กเกอร์กันกระแทกเช่นเดียวกันนะฮะจะไม่เป็นสีเดียวกับโครงสร้างนะไล่เรียงถัดมานี่สติ๊กเกอร์ใสอีกแล้วนะครับร่องรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะไล่เรียงขึ้นมานะครับ สติ๊กเกอร์กันหนีบมือแท้เดิมโรงงานนะ เรียงขึ้นไป นี่ฮะสติ๊กเกอร์อีกแล้วนะใต้รางน้ำฝนก็จะเป็นจุดสังเกตนะฮะต้องมีเม็ดอาร์คเนี่ยเรียงอย่างนี้เลยนะลูกค้านะเรียงเป็นแผงเลยนะตั้งแต่หน้าจรดท้ายนะฮะ มาที่เสา บี เช่นเดียวกันนะฮะก็จะต้องเห็นร่องรอยเม็ดอาร์คนะครับนี่ฮะว่าเป็นมีอยู่ไหมครบไหมนะฮะนะรถไม่โดนชนมาเนาะวิธีสังเกตนะครับ ได้รถสวยใสพร้อมใช้แต่ง VIP เต็มๆแบบนี้ มาดูส่วนต่อไปผมบอกได้เลยเดี๋ยวจะลองว้าวขึ้นไปอีกนะฮะ นอกจากจะล้อแม็กอัลลอยเสร็จปั๊บยางบิดโตนปลายปียี่สิบสามนะคันนี้เสริมโช้คเสริมเหล็กกันโคลงมาให้อีกต่างหากช่วงล่างพ่นกันสนิมมาอย่างดีโอ้โห คุ้ม พี่จ๋าผมบอกเลยใครเห็นคลิปนี้แล้วนะรีบติดต่อมานะครับมีคันเดียวนะปีสิบเจ็ดเกียร์ แมนนวลนะฮะเนี่ยสำนักไหนก็รู้นะมีกล้องถอยหลังนะด้านท้ายนะฮะพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยอีกสี่จุดนะไม่โดนชนไม่เบียดแน่นอนนะให้มาเยอะขนาดนี้นะกล้องสี่ตำแหน่งนะฮะเอ้ยเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งกับกล้องอีกนะฮะโอ้โหมากระจกแท้เดิมไล่ฝ้าหลังปัดน้ำฝนหลังที่ฉีดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่สามมีครบครบเดิมๆนะฮะลูกค้ามาดูที่ ด้านท้ายกันเปิดฝากระโปรงท้ายนะผมบอกได้เลย สวยใสทุกมิติจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะนี่ฮะด้านท้ายนะหลังเบาะนะฮะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยเปื้อนนะครับ สะอาดสะอ้านนะเหลือพื้นที่วางสัมภาระนะฮะใส่ของใส่กระเป๋าเดินทางได้อีกนะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะลูกค้าประมาณสี่ สี่สิบ ห้าสิบเซนเลยนะนะฮะนี่ฮะ อ่ะมากันต่อ โคมไฟท้ายก็แท้เดิมนะฮะ ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไม่มีน้ำค้างเข้าแน่นอนนะครับตะเข็บเดิมซีลอ่อนเดิมนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นชัดเจนนะ นี่ฮะหัวน็อตไม่มีขยับปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบนะฮะ โอ้โห แล้วได้เป็นไมโครบัสนะฮะ ได้เป็นไมโครบัสมาเสร็จสับนะเย็นทั่วถึงนะฮะ นี่ไฟ warm light ไฟ downlight มีให้ครบพร้อมใช้พร้อมทำเงินแน่นอนพี่ผมบอกได้เลยนะคันนี้ลืมแจ้งไป น่าจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเอง ยางอะไหล่ครับลูกค้า ยางอะไหล่ยังเป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับตัวที่รถนี่นะเป็นไงได้ครบจบจบนะฮะม่านหลังมีมาให้นะบุนัวบุด้านหลังเนี่ยมาเต็มแผงนะพี่นะ ไม่เห็นโครงเหล็กเลยนะ สวยใสพร้อมใช้นะครับผมบอกได้เลยคันนี้จบนะฮะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ รถมือเดียวเข้าเช็คระยะศูนย์นะอ่ะมากันต่อนะมาดูที่ฝั่งคนขับแล้วก็มาดู สวิตช์ควบคุมนะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันด้วยเนาะนะฮะอ่ะ แผงประตูคนขับนะฮะนี่ฮะตัวหนังสือตัวอักษรนะฮะไม่เลือนไม่จางนะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเนาะได้ลำโพง tweeter คู่หน้ามาอีกต่างหากเนาะนะครับนี่ซอกประตูก็เดิมๆนะฮะ นี่ตัวสติกเกอร์นะสติกเกอร์เติมลมยางนะจะอยู่ตรง นี่ฮะ บริเวณขวามือคนขับนี่ยังอยู่ครบนะฮะร่องรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะฮะอ่ะสติกเกอร์ใสยังอยู่เลยนะ หัวกรองนะครับ เดิมๆนะ เบาะคนขับนะครับฟูฟูตึงๆนะ นี่ฮะได้สภาพโครงสร้างเดิมบางเดิมรอบคันนะมาสตาร์ทฟังเสียงแล้วก็มาดู ไฟกันดีกว่าเดี๋ยวเปิดไฟดีกว่านะฮะ โอ้ได้ได้คันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ อ่านี่ฮะ ชุด แอร์ไมโครบัสนะจะอยู่ตรงนี้นะมีรีโมทให้นะพี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมหน้าจอนะฮะแล้วก็เปิดไฟนะฮะนี่เลยนะ สวยใสพร้อมใช้นะฮะ นี่ อ่า ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะฮะ แอร์ไมโครบัสนะครับคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับใครสำหรับที่คนที่ หารถไว้ใช้งานนะ ผมไม่ได้เอามาใส่นะเนี่ยดูดิเขาเช็คระยะ service ศูนย์ แท็กอยู่เพียบเลย <laughs> โอ้โหแล้วรถมือเดียวรถหน่วยงานด้วยนะฮะ นี่ฮะเลขไมล์ปัจจุบันครับลูกค้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะรถปี สองพันสิบเจ็ด รถเจ็ดปีนะฮะ ใช้งานถือว่าอยู่ใน rate ที่ต่ำนะพี่นะเพราะว่าใช้ปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึง สามหมื่น โลเลยนะฮะ นะครับถ้า สามหมื่น โลสองแสนกว่านะคันนี้จริงๆอ่ะนะฮะ คันนี้ใช้งานน้อยจริงๆนะจอ Android กล้องถอยมีมาให้นะ เนี่ยฮะแล้วกล้องชัดด้วยเห็นไหมมีกราฟิกกะระยะมาให้เสร็จสับนะฮะสีแดงสีส้มสีเขียวนะฮะเนี่ยชัดเจนนะแล้วเซ็นเซอร์มาอีกสี่จุดนะครับพี่นะช่วงล่างก็พ่นกันสนิมเสริมโช้คเสริมเหล็กกันโคลงมาให้ครบเสร็จสับแล้วนะครับ คันนี้พร้อมใช้จริงๆผมบอกเลยนะครับใครที่หาอยู่นะพลาดไม่ได้อ่ะไปดูตัวเครื่องกันนิดนึงภายในห้องเครื่องนะผมบอกได้เลยว่าเขาเป็นรถที่เข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดนะฮะไม่ขาดเนาะนะครับ ใช้ part ใช้อะไรของแท้เนาะไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมงกรองน้ำมันนะฮะนี่ฮะมันยืดมันยืด การใช้งานยืดประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะพี่นะนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ นะติดมินิบาร์นิดนึง อ่ะได้แหละ อึ๊บ อ่ะ นะฮะ มาร์ค คิว ซี แต้มสีเดิมอยู่ครบครับพี่นะตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆนะไม่มีคราบน้ำมงคราบน้ำมันนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมมาร์ค คิว ซี ยังอยู่ครบอยู่เลยนะฮะสายไฟต่างๆไม่มีร่องรอยหนูกระแทะนะฮะ ท่อยางต่างๆไม่มีการแตกรั่วซึมนะนี่สวยๆใสๆนะครับ นิ่งๆเงียบๆนะ โอ้โหได้ไปเนี่ยพร้อมใช้นะครับมาเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับคันนี้นะ อ่ะ ใครที่หารถตู้นะฮะตัวหน้าสั้น VIP ไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี นะฮะน้ำมันล้วนนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลสนนราคา เจ็ดแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ดาวเพียงแค่ แปดหมื่น บาทนะฮะแล้วผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆนะครับใครสนใจรีบติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะฮะหรือจะ request มาที่ผมก็ได้นะครับดิ่งเพชรยนต์นะนะกระดิ่งนะครับหรือจะเข้ามาดูรถถ้าอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะฮะ ที่มีนบุรีก็ได้นะครับนะนัดหมายมาก่อนดีกว่าเนาะเผื่อคลิปนี้ออกไปผมมั่นใจได้เลยว่ามีคนโทรเข้ามาด่วนแน่นอนนะพี่โทรเข้ามาก่อนแล้วกันว่ารถยังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ารถตู้ของผมเนี่ยมีตัวโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงเนี่ย ให้เลือกอีกประมาณสี่สิบกว่าคันนะฮะแล้วก็ตัวหน้ายาวมีเข้ามาอีกนะแต่ถ้าจะเป็นแต่ง วี เต็มสวยใสและราคาดีจะเหลือคันนี้ผมแนะนำรีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าที่เพชรยนต์เรามีรถตู้อย่างที่แจ้งนะฮะ ในสต็อกก็ สี่สิบห้าสิบ คันแล้วนะแล้วมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะเราลงคลิปใหม่เผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนคันนี้จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วรอพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ